ร้านไทยค่ะ มางานร้านไทยที่สวิตเซอร์แลนด์ มีหลายอย่างเลยนะคะ นี่ของไทยทั้งนั้นเลยปลาดุกฟู อู้ปลาดุกฟู มีปลาดุกฟูด้วย
สามสิบสองตอนร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบสองสามสองเป็นสี่สามสิบสอง
น้ำพริกกะปิก็มีค่ะน้ำพริกกะปิแห้ง
ร้อย
มีหลายอย่างเลยค่ะ
เขาจะเอาอีกเจ็ด
มะขามนี่ถุงเท่าไหร่คะ
แลกมาสองร้อย
อ่าถุงละแปดค่ะแม่
นี่ค่ะร้านไทย
สามถุงยี่สิบไปเลยค่ะ
มะขามถุงถุงละแปดอือฮึ
เอาบ่าใครจะเอาด้วย
แปด
สองสี่หกแปดอ่ะร้อยอ่ะสองร้อยเอามาให้เขาสองร้อย
มีมะม่วงค่ะ
โยนลงไปในนี้เลยค่ะ
อื้อฮือของดอง ของดอง
อยากกิน อยากกิน
เฮ้ยมะม่วงงามงาม
อันนี้ร้อยนะคะ
สีสวย
สามสิบ
ใช่ไหม
นี่ทอนเจ็ดสิบนะ
อือฮึ
พี่โอ๊
คะขอบคุณ
แช่อิ่ม
ต
มากค่ะ
หรือยัง
ยัง
มาผ่าอะไรทอง
นี่ค่ะ ผลไม้เหมือนเขาทำเหมือนเมืองไทยเลยของเมืองไทยโอ้ยกล้วยน้ำว้าก็มีนู่นนู่นนู่นกล้วยน้ำว้า
ขาสิบค่ะสิบเลยค่ะ กล่องเอ่อทุกอย่างสิบค่ะ
กล้วย อันอันนี้คือกล่องกล่องละสิบค่ะสิบเงินสวิสก็ประมาณสี่ร้อยบาทเงินไทยค่ะมีมะม่วงมะม่วงค่ะมะม่วง
อันนี้ผ้าเราใช่ไหมเนี่ย
กล้วยน้ำว้าหวีเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวแบ่งไหมอ่ะ
หวีเท่าไหร่
วีนะเท่าไหร่
อันนี้เป็นโลค่ะ
อ๋อ เอ่อกล้วยกล้วยขายเป็นโล
ฮะ
อ๋อ
ขาขายสิบแปดค่ะ
หวีหวีหวีละสิบแปดสิบแปดเงินสวิส
รีบรีบคว้าเลยนะเดี๋ยวตอนเย็นก็ขายเป็นโลแล้ว
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้
มะละกอค่ะ ลูกนี้หกร้อยสิบอันนี้ อันอันนี้สี่ร้อยค่ะ ลูกนี้สี่ร้อยบาทมะละกอดิบสี่ร้อยโหอันนี้ อันนี้เจ็ดร้อยแน่เลยลูกนี้ ขนาดลูกนี้นะคะ เนี่ยสี่ร้อยลูกนี้แปดร้อยค่ะ ลูกนี้แปดร้อยมะละกอโอ้ยเนาะคิดถึงเมืองไทยจังเลย
ตัวเองชอบไม่ใช่เหรอมะม่วง
นี่มีข่าค่ะ
ว้ายไม่เอามันเปรี้ยว
ข่ากระชาย
อืมพี่ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมาแบ่งกับพี่
มะละกอ
เออเดี๋ยวมาแบ่ง
มะละกอเขาขายเป็นกิโล
แปดบาทพี่ทิพย์
ฮะ อะไรนะสิบแปดบาทอ๋อกล้วย กล้วยหวีละสิบแปดค่ะสิบแปดเงินสวิส
เก้าใช่ไหมบะหมี่
ประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าค่ะ กล้วยหวีเจ็ดร้อยกว่า อันนี้มะม่วงมะม่วงเบา นี่ยะนางค่ะยะนางเป็นไอ้นี่เลย
จ่ายไปแล้วเราค่อยเอา
โอ้ยพริกพริกโลละยี่สิบ
พริกโลเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
พริกโลยี่สิบยี่สิบก็แปดร้อยค่ะ
พริกโลละยี่สิบ
รู้อยู่พี่
พริกโลละแปดร้อย
พริกไทยนะเผ็ดมาก ทุเรียนเปิ้ลก็ไปสี่แพ็ค
เอ้ยมีเอ่อผักกระถินด้วยนะคะผักกระถิน
พอดีพี่ที่บ้านเขาปลูกเองไงเขาขายสิบบาท
ใช่แต่ว่า
พี่เพนขายให้สิบบาทไง
อืมชะอมก็มีชะอมก็มี
เขาปลูกเองไง
โอ้ย
อันนี้เรามาจากเมืองไทย
ยอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนมะเขือ
แล้วก็เผ็ดมาก
เหรอ
เผ็ดมาก
มะเขือมะนาวอู้ยอดใบขามอ่อนก็มี
เพราะว่าแม่ค้าที่นี่ใช้กันเอาไปทำกะเพราเผ็ดมากค่ะ
อ่านี่ของไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อันนี้พริกบ้านเราค่ะ
เออนี่ของไทยแม่ประนอม ของไทยล้วนๆ
เบกกิ้งโซดา
ไม่อยู่อีกเหรอ
โอ้ มีแทบทุกอย่างเลยค่ะ ร้านไทย ร้านไทยในสวิส
ป้าจะรู้จักอยู่เบกกิ้งโซดา
อือฮึ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ ชามละ 20 ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่ากินมาก
มาเร็วร้านไม่ค่อยเปิด
โอ้ ร้านนี้ขายหลายอย่าง นี่ค่ะ ร้านไทยในสวิตเซอร์แลนด์ ข้าวแกง นี่ค่ะ ข้าวแกงรู้เรื่อง มีหลายอย่างเลยค่ะ อืม มีปลาดุก อุ๊ย ปลา ไก่ ไก่ย่าง
ไก่ย่างส้มตำไก่ทอด
ค่ะ ไก่ย่าง ส้มตำ ไก่ทอด อุ๊ย ครก เห็นครกก็อร่อยแล้วค่ะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูค่ะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวหน้าเป็ด ข้าวขาหมู ดูไหมคะ
มีเป็ดพะโล้นะคะ
ค่ะ แม่ค้าคนสวยกำลังสับค่ะ สับมะละกอ
กำลังสับมะละกอค่ะ
ค่ะ ร้านไทยค่ะ ร้านไทยในสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวมากินค่ะ เพื่อนกำลังเลือกของอยู่
ค่ะ
นู่นค่ะ ร้านค้ามีเยอะเลย วันนี้วันสุดท้าย เขาบอกวันที่ 5 ปาท่องโก๋ก็มีค่ะ ปาท่องโก๋ก็มีขาย。